ข้าวออกพวงเป็นพวงกลม ถึกสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมหยังนอแม่ป่า มาคือบา ดอกพัดแห้ง สาวนาหัวใจแรง คิดฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเอ้ยนอลม ฟอง สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ่นว่าสายลมสา สาอย่างน้อสายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาที่ หรือดีคนคอยไว้ว่า สัญญาอายสัญญาใจเคยไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะ บ่มาหอดสัญญา ใจ
เพราะ กำลังส่องหาตะปู
โทรหาอายใส่บ่บังจักเทือโทรหาอายใส่บ่บังจักเทือโพดเอาเหลืออะไรตัดสะดก แม่กูลองบ่ได้
แนวนั้นกำลังเพาะไส้
เอาเพลงเธอซะ
อันร้องเพลงนี่ก็ไม่ได้จบเพลงไหนท่านได้ว่าผมมีเพลงจะของเลย
เอาเธอว่าเท่าใดค่ะคณะใดล่ะ
พะเยาะสิ่ง
คณะหุ่นหุ่นสยองศิลป์กับคนหูว่าร้องเพลงบ่ได้เคยจบ
คุณนวลสยองสิ่ง
พี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะตอนนี้เรากำลังจะมาเดินชมทุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวออกห่วงมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ เจ๊หน่อยก็สิได้
พามาเลาะอัน
เจ๊หน่อยก็สิได้เกี่ยวขดอรอแฟนนี่แหละค่ะเอาเอาที่ล่ะเกี่ยวขดอรอแฟนที่ล่ะ
ความรักเราคมมาตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเรื่องสีทอง อายเขาให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองลมลังคอยจ้างมองทาง
ไปพุ่น ให้เขาควงแขนมีแฟนสุขม ทางกลางใจลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟังอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นยังบ่จำสัญญา งห้องไหนแม่มึง
สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างต้นคูน
ต้นคอยบอกมึง
คอย ไอ้ตะบานคำหวานใจจอยคอยแม่นขี้ดำพอแต่ดำ หน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปทำงานรับจ้างเสร็จแล้วสีตาคืนน้องก็ยืนซ้ำจอเกี่ยวขดอรอไอ้ปะทงเกี่ยวข้าวหอมไอ้ก็ยังบ่คงลงจุยอยู่บนได้ เล่าแม่เมืองน่ะ แม่เล่าได้แม่
ขี่บนรถตีอยู่ผูกกูตี
ให้มึงร้องเพลงกูไม่ได้มึงมาเต้นจิโร่เตี้ย
มันโจ๊ะกว่าทางนั้นมันโจ๊ะกว่าเห็นป่ะผู้ ปะเอาขามทงไปเป็นยัง ขามทงไปเป็นยัง
จะไปหาเพื่อนอยู่บ่ โอ้ยเห็นอย่างนี้โนตีเดี๋ยวได้ตัวขามทุ่ง
ก็มันม่วนนะมึงเพลงมึงบ่ได้ไปตะฟัง
ดนตรีเพลงกูกะม่วน
ม่วนตายห่าอีหยังบ่ดีผู้ใดผู้จักอันเสิร์ชเข้าไปในอัน YouTube ก็บ่ได้มีค่ะคันสิห้องแต่ละเทื่อก็ได้เสียบเข้าไปในอันน่ะ
มี
ไม่มีค่ะไม่มี
บ่มีจะได้พี่น้องเขาฟังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่มีคนฟัง
เออ บ่มีอะไรจังไดพูดได้ว่าบ่มีคนฟัง
โอ้ฉันกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็บ่มี
อืมการซีมันน่ะดีๆเด้ คือว่าหลายคนบ่มีแต่เพิ่นบ่มีเพลงของเจ้าของเด้ก็อิจฉาเขาเนาะเฮ้ย
อยากมีก็มีก็สู่ คนฟังบ่ได้พอได้สองร้อย
ก็ย่าแล้วดีอยู่
ยอดวิวบ่ได้พอสองร้อยกูเฮ็ดมาเฮาน่ะก็ยังอันมีคนเข้าไปเบิ่งกูเป็นหมื่น โอ้กูเลยอยากหัว สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยข้าเจ้าสิได้กินข้าวไหม้กันแหละค่ะอันนี้คือมาชมมันหน้าข้าเจ้าซื่อๆนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวเป็นข้าวเม่าล่ะ
แม่อันน้องโชคค่ะพี่น้องก้องก่ายนะคะ
หน้าพี่น้องกองกายค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกบ่แล้วอันนี้คือข้าวดอค่ะ แต่ของเรา
นางก็เลยสิมาย่าง
ของเรามีแต่ข้าวงาน
ข้าวกลาง
ออกหมดเลยเนาะบ่ได้ผูก
ออกไปแล้ว
คั่วหมดเลยพอดีนะเฮากันทีนะไม่เกี่ยวข้าวรับจ้าง
แม่น
คือขับปลาเข่งเลย
เอาข้าวปลาเค็งนั่นแหละบัด
ถึงบ้า เขาอันดอกเขาเอิ้นเขาดอกอิหยังก็ดอกคำเจ็ดคำแปดบ่
ดอกคำแปดบ่
ดอกคำแปดบ่ พอได้แต่มาอันย่างเบิ่งเลาะข่าวเขานี่แหละค่ะข่าวตัวเองบ่มี
ข่าวตัวเองไปท่านออกเลย
นี่
บ่ถ้าออกทรงนี้ก็บ่ปานใดเดะเจ้มัน
เห็นยังอยู่แฮนๆอยู่ทางนั้นน่ะ
ใส่ ตึบๆนะ
บ่มีป่าลงตอนลงรีบ่คะฝนตก
โอ้ย
บ้านเฮาฝนบ่ตก
อันตอนอันเมื่อวานสิไปลากนะกาตื่นเช้ามาและไปแล้ว
บ่พอน่ะได้บ่ได้บอกได้ขอ
เออ
ไปเฮ็ดไปไปเฮ็ดตันห้วยไผสิเคย
เขาเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดยามแบบว่ามันหลาแล้วนะ เฮ็ดแต่หัวปีบ่ได้ห่วยนี่นะ
ทำไม
เออ
ทำไมฉันสวยอย่างเงี้ยเซ็กซี่เฮา
เฮ้ยนางงามนางว่านางงามบ่
อ่ะยืนท่าใหม่ดิ ยืนไขว้ขา เออ ตูดเป็นตูด เอวเป็นเอว
ตบด้วยอ่ะ
<chuckles> ตบด้วยเหรอ
เออ
<chuckles> ตบขา
บ่แมนบ่ตบก้นนั่น
ตบก้นด้วยอ่ะ
ตบ
<laughs>
มันมันดังต่างกันนะ ดังปุก
นี่
เอาสิ
<laughs>
โอ้
ด่างอีหยังคือดังปุก
เอาด่ากูนุ่มเนาะ
ขี่หรือใส่แพมเพิร์สนะ
เขาเพิ่นเลยด่าแก้นกระตังแปะเนาะ
ผู้เฒ่าพวกนี้ก็ยังที่แหละพี่น้องสายยุ่มบ่ดีค่ะ
ได้ใส่แพมเพิร์ส
เวลาอะไรนี่
สายยุ่ม
ไว้บ่
กูใส่อันยาสดมันนะ
สายยุ่มบ่ดีนะก็เลยได้ใส่แพมเพิร์สไว้นะคะเฒ่าแล้วเราก็เฒ่าเลยไป
เกือบแรงของห้องนะบ่ทัน เอาย่างแค่บอกรอบนึงไป
แล้วไปหาหมอมาน่ะว่าอะไรคะ
คุณหมอว่าจั่งใดคะ
เมื่อวาน
เป็นโรคอีหยังแน่
อันอื่นก็บ่ได้มี
อันใดอันอื่นบ่ได้มี
หยังหลาย ไข้หวัดเบาหวานก็บ่มี
ไข้หวาน และเป็นหยังบ่แม่นบ่เบาหวานเบาหวานน่ะบ่มีแต่แบบเบาวงค่ะเธอน่ะน้ำหนักเหลือสี่สิบเบาวงแน่นอน
เป็น มีแต่ความดันนิดหน่อย
ความดัน
ดันอะไรใดตั้งส่ง
ดันขึ้นหรือดันลง
ตั้งส่งขึ้น
ต่ำว่าซั่นต่ำ
ต่ำ
เออ
มันต่ำแล้วมันเป็นอะไร
ความดันต่ำมันก็บ่ดี
บ่ดี
มันก็เมื่อย
ก็ของเธอก็บ่ได้ดีเธอก็สู้อะ
เอ้ยก็เมื่อย เออไม่ได้สิดีเท่าอีสี่ค่ะเออยังก็ดีไปเบิดละพึ่งน่ะ
ทั้งดีแล้วก็สวย
ตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
โอ้ยสิได้จ้ะ
ขนาดทำแต่งแต่งเป็นคนแก่ก็ยังสวยแต่งเป็นควายก็ยังสวยเลยอ่ะ
แม่นบ่อ่ะลงพาลูกกินหาเดี๋ยวนี้คุยใส่ส่วนสูงก็บ่เป็นหยัง
ไปปากคนใด <laughs> ควายเตะปากคนใดปะ
กูเป็นนักมวยเก่าเลยเฮ้ยกูเป็นนักมวยเก่า
จะเอาบ่ล่ะ จะเอาบ่ล่ะมามา
<laughs>
จะเอาบ่
มึงด่าเลย
มา
มึงกลับกลับ
มา
มึงมึงมึงกลับขามึงโฟกัสกลับขามันดู
เห็นเบิดแล้ว
มึงเอาบ่ล่ะ
ว้า ตูกูย่านมึงเลย
คันว่ามึงเป็นนักมวยเก่ามึงมามึงย่าง
ย่านมึงเลย
มึงย่างมึงเคยเป็นเมียนักมวยเก่านะกูไม่ได้ย่างจ้ะนี่เอาบ่
กูย่าน
กล้ามขาเป็นมัด
กูรถนะ
ๆ
บอกกูย่าน
เก่งอ่ะ มึงกูรถนะ
ย่าน
คือสิโง่แท้
ย่านกูย่านมึงบอกคืน
เดี๋ยว
กูย่านมึงบอกคืนย่านมึงบอกคืนสิเดี๋ยวเดี๋ยวก็กูได้เฮ็ดมึงนี่น่ะฮะ
พอพอพอมึงอ่ะเก่งจริงก็ตามไม่ทันเจี๊ยบแม้แต่ตัวเองก็ยังสิเอาบ่อยากรอดเลยมาไล่หมู่
มึงจะแล่น มึงจะแล่น
ก็ได้แลนนี่ล่ะ กระดาษฉันใส่ส่วนสูงเธอยังไหลบ่ทัน
มึงอย่าเต้นสิล่ะ มึงเต้นนี้กูทำไม
เล่นทำไม
มึงเต้นนี้กูเอ็ดเปล่า ฮะ เต้นนี้กูทำเอ็ดเปล่า ฮะ มึงเต้นนี้กูเอ็ดเปล่า
ไล่มาที่
ว้ายว้ายไปแล้ว
นก
ฮะฮะ
นกกระตรุง
ฮะเมื่อกี้มันจะพูดเหมือนมันมา
อ๋อแม่มันจะวาง
หางต้องอยู่แถวนี้เนี่ยเลย หางนก
นกกระตุ้งกระตุ้งกันได้เฮ้ย
เออ
บอตอนแรกมันบินออกมานี่นะ
มันมีหางมันอยู่
เอาหา หาหางมึงดูเอออยู่แคมคันน่ะ นี่นี่นี่หมองเขียวๆนี่จังว่าอยู่นี่บ่จักเจ็บ
เออ
ลงดูเจี๊ยบ
ลงดู
ตายเว้ย
เธอใส่เกิบบูทนั่น
ใส่กระบูดอยู่
มันต้องมีห้างมาแหละมันจะว่ามาเวียนอยู่นี่
จะมี
เพราะว่ามันบินไปเลยได้เท่านึง
เบิ่งในเกาะเขานะ
มันต้องเป็นยุ่มๆดอก
มีบ่
บ่บ่เห็นเลย
อยู่ข้างคันเด้ซะ เจซี่ อยู่ข้างคันเถื่อมีไข่
บ่ข้างคันมันแห้งกับแปน
บ่ได้เห็นง่ายเด้อหางมันน่ะเฮ้ย
ก็เป็นยุ่มๆดอก
บ้าห้างมันต้องมันต้องอันเอานะมันโฮมๆกัน
มันยังเขาเกี่ยวข้าวพุ่นละเห็น
อุ้ยมีกู
โอ้ย
กลับบ้านดีกว่าค่ะไม่ไหวแล้ว
จ้ะ
หานั่ง พักผ่อนค่ะ
ปะ
ครับ ขับหัวได้บ่ โอ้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 ย
โอ๊ย
ไปพี่น้อง
ว่าสิได้ซาผมอีกแล้วมื้ออื่นนี่นะ
เออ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 ขอชิตก
เดี๋ยวด้วยค่ะเดี๋ยวด้วยค่ะ ม้วนผมก่อน
มัดผมกัน
มันอยู่แถวไหนวะ
อยู่แถวนี้บ่จ๊ะ
เออห้ามไม่แถวนี้เลย ไป